สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกิ Starcar รถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะคะ วันนี้กิ๊กจะพาทุกคนมาดู Toyota Vios นะคะ ที่แบบผ่อนเบามากๆนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทนะคะ ถึง 6,000 กว่าบาท เดี๋ยวมาดูกันว่ามีคันไหนบ้างนะคะ แต่ว่าแจ้งก่อนว่าเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าลดสูงสุด 40,000 บาทเลยนะคะ มาเริ่มที่คันแรกกันเลยสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Vios เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นปี 2008 นะคะ คันนี้จากค่าตัวปกติอยู่ที่ 179,000 บาทนะคะ รับส่วนลดทันที 40,000 บาทนะคะ เหลือเพียง 139,000 นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาผ่อนเริ่มต้นอยู่ 3,300 บาทแบบ 5 ปีนะคะ แป๊บเดียวลูกค้าก็ผ่อนหมดแล้วนะคะสำหรับใครอยากจะได้เกียร์ธรรมดาแล้วอยากผ่อนเบาๆนะคะ คันนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าผ่อน 3,000 กว่ามีรายได้ประมาณ 10,000 บาทนะคะ ก็สามารถจะจบคันนั้นได้เลยนะคะ แถมได้ล้อแม็กด้วย ต่อมานะคะ ใครที่ไม่ชอบเกียร์ธรรมดาขับไม่เป็นนะคะกิ๊กก็มีเกียร์ออโต้คันนี้นะคะ จะเป็นตัวรองท็อปคันนี้ได้แม็กใหม่ยางใหม่ด้วยนะคะ ตามที่เห็นในกล้องเลยจากราคาค่าตัวน้องปกติอยู่ที่ 269,000 นะคะ เอาไปเลยนะคะ ส่วนลดนะคะ เหลือเพียง 229,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะคะ ตลอดอายุสัญญาสำหรับใครนะคะ ไม่ชอบเกียร์ธรรมดาอยากได้เกียร์ออโต้และอยากได้ส่วนลดเหมือนกันนะคะ อย่าลืมแคปคลิปนี้นะคะ แล้วก็เอาไปผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทก็พอนะคะ เฉพาะคนที่แคปคลิปนี้เท่านั้นเนาะหรือถ้าใครยังไม่ชอบในส่วนของตัวรองท็อปนี่เลยกิ๊กก็มีตัวท็อปคันนี้นะคะ เดิมๆทุกอย่างเลยล้อแม็กเดิมข้างในเป็นสีครีมคันนี้นะคะ จากค่าตัวอยู่ที่ 299,000 บาทนะคะ รับส่วนลดไปเลยทันที 20,000 บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นแค่
Okay.
5,000 เท่านั้นเนาะสำหรับใครนะคะ เลือกได้เลยเรียงง่ายๆ 3 4 5 นะคะ ใครอยากได้ผ่อนเท่าไหร่ก็เลือกจากคลิปนี้ได้เลยเนาะแค่เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าให้ส่วนลดเยอะมากๆเนาะแต่ว่าถ้าสำหรับใครนะคะไม่ชอบ Vios โฉมนี้นะคะ นี่กิ๊กก็มีโฉมใหม่นะคะ เป็นปี 2017 นะคะ คันนี้นะคะ ค่าตัวน้องอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ รับส่วนลดทันที 20,000 บาทนะคะ อยู่ที่ 359,000 คันนี้เอาไปผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,400 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เนี่ยก็ได้ล้อแม็กมาแล้วนะคะ เป็นสีแดงแบบนี้เลยสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะได้ Vios โฉมใหม่หรืออยากจะได้ Vios โฉมเก่าอยากผ่อนเท่าไหร่นะคะ เลือกได้เลย 3,000 4,000 5,000 และ 6,000 นะคะ แล้วก็อย่าลืมแคปคลิปนี้ไปนะคะ เพราะว่าคนที่จะได้ส่วนลดเฉพาะคนที่แคปคลิปนี้เท่านั้นเนาะหากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาที่ไลน์ด้านล่างหรือเบอร์ 0999691179 ได้เลยนะคะ สามารถแอดไลน์บริษัทหรือว่าแอดไลน์เบอร์กิ๊กก็ได้นะคะ ถ้าหากสนใจก็แคปกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ